หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ทุกคน ลิงกินอึ
ลิงกินขี้ตัวเองเหรอนั่นไงเขาเอาอึมาอีกแล้วอุ้ยทุกคนห้ามทำตามนะอุ้ยอุ้ยเขาเอาอึมาป้ายกระจก
ทำไมคอนเทนต์
มันเอามาป้ายกระจกด้วย
ลิงเอาขี้มาป้ายกระจกเราเห็นชัดเลยใช่ไหมไปดูกันครับ
ใส่ลิงแล้วก็ป้ายกระจกเลย
เจอแล้วครับเจอแล้วครับอยู่ข้างบนนั่นเองลิงเด็กน้อยดูสิอุ้ยดูครับแบบอุ้ยดูหน้าเขาสิเหมือนเด็กน้อยเลยอุ้ยอุ้ยเขากำลังลงแล้ว อุ้ยเขามาหาพ่ออุ้ย มาแล้วอยากเล่นกันเหรออุ้ยไปไหนแล้วโอ้โหอุ้ยเขามาหาเราตรงนี้ โอ้ย อุ้ยเขาฉีกกระดาษเล่น เขาชอบฉีกกระดาษเล่น อุ้ยดูสิเขาโชว์พวกเราเลย เขากำลังอยากรู้อยากเห็น อุ้ยเขาโดนอื้อเข้าไปอุ้ยอุ้ยเขาเอาอื้อมาป้ายกระจก
<laughs> No, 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 no.
หนู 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 หนูอยากกินนั่น
เขาเล่นขี้
นั่นไงเขาเอาอึมาอีกแล้วอุ้ยทุกคนห้ามทำตามนะ
ทำไมคอนเทนต์นี้เขาหมา
ห้ามทำตามนะเราแค่อยากมาถ่ายลิงอ่ะแต่ว่าเราต้องมาเจอดูดิ
แม่เหมือนเขากินขนม
เขาเอามาเล่นน่ะ นั่นไงไปแล้วเขาเอาไปป้ายเล่นอีกแล้ว อุ้ยเจ้าลิงน้อยอายุแค่3 เดือนแน่ๆเลยอ่ะเขาเอาขี้เข้าปาก
เหมือนมากินขนม
เออหนูมันรสชาติยังไงลูกหนูไหนลองบอกสิ
แล้วก็เอามาป้ายอีก
อย่าเอามาป้ายกระจกอีกนะแล้วเดี๋ยวพี่พนักงานต้องมาเช็ดกระจกอีก เอาอีกแล้วหนูเกาให้ดูอีกแล้ว หนู หนู หูเขายังเล็กอยู่เลยเนาะ ไบร์ทเมื่อกี้เราเจอช็อตเด็ดช็อตเด็ดแห่งวัน ลิงชิมแปนซี
พอดีเลยอ่ะ
กินอึตัวเองช็อตเด็ดแห่งวัน
เรามาปุ๊บเขามาโชว์เลยอ่ะ
ใช่เหมือนเขาตั้งใจเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้วจะมาอีกแล้ว อุ้ยแล้วเขายังอมอยู่เลยอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลเจ๊กเจ๊ก เราร้องเจ๊กเจ๊กสิเขาจะได้มา
มือมันเหมือนคนมากเลยอะ
ใช่มือก็เหมือนคนหูก็เหมือนคน เขาเล่นเหมือนเด็กเลยนู่นพ่อกับแม่เขาอยู่ข้างบนนะ นี่พ่อกับแม่เขากำลังนั่งคุยกันอยู่นั่งหาเห่ากันอยู่
แล้วช็อตเด็ดเขาเอามาป้ายตรงนี้พอดี
ใช่ช็อตเด็ดก็คือนี่ ร่องรอยยังอยู่เลย นี่คือร่องรอยที่เขาเอา อุนจิ ใช่เขาห้อยโหนแล้วเขาจับขาตัวเองด้วยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยเขาโชว์ดูปากเขาสิเขายื่นให้ดูอ่ะเขาไม่กินไม่อะไรนะ หนูทำไมทำแบบนั้น
ถ้าเป็นลูกพ่อแบงค์นะ
พ่อจะต้องเช็ดปากแล้วพ่อขอเข้าไปเช็ดปากให้ลิงได้ไหมเนี่ย ลงละลงละอุ้ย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 เก่งมาก เล่นห้อยโหน เขาโชว์ของที่ปากอีกแล้ว ทุกคนลิงตัวนี้มีของอยู่ที่ปากนะห้ามจุ๊บปากลิงนะทุกคน ลิงไต่เชือกครับลิงไต่เชือกไปหาคุณพ่ออุ้ยเดี๋ยวพ่อต้องดุแน่เลยอ่ะ ถ้าพ่อเห็นปากอ่ะต้องดุแน่เลย นั่น ไปแล้วโอเคทุกคนไปกันดีกว่า อ๋อข้างบนมีจุกนมอยู่เหรอ อ๋อจุกนมติดจุกนมติด ทุกคนมีจุกนมด้วย
ทุกคน ลิงกินอึ
ลิงกินขี้ตัวเองเหรอจริงๆแล้วอันนี้เรื่องจริงไบร์ทก็คือก่อนที่จะมีคนอ่ะเป็นลิงแบบนี้แหละแล้วก็เขาเรียกว่าวิวัฒนาการกลายเป็นคน
รู้แล้วเขาชอบเล่นมากดูสิเขาเอาสื่อมาป้ายเลย
โอ้โห แม่ <laughs> เขาชอบเล่นอึอ๋อไม่กิฟ
คงเป็นการแสดงสัญลักษณ์
ใช่ เป็นการแสดงเป็นสัญชาตญาณของลิงที่เอาอึอะไปป้ายตามต้นไม้เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้เขตของเขา ถ้าเป็นลิงฝูงอื่นจะได้ไม่เข้ามารบกวนเดี๋ยวพ่อขอดูอันนี้ก่อนนะดูหลักฐานการเอาอึเนี่ยป้ายอยู่เต็มกรงเลยเห็นไหมเห็นอึติดไหมครับ
เหมือนตรงนี้เป็นบ้านของเขาอะ
ใช่บ้านเขาอะไรครับอะไร นี่เด็กๆอยากให้พ่อมาดูอะไรเนี่ยตรงนี้ อ๋อเป็นมือของลิงเหมือนของคนเลย ใช่ใช่ เราเจอลิงหลายตัวเลยครับลิงหลายตัวมุงดูพวกเราอยู่ โอ้โห อุ้ยเหมือนคนไหม อุ้ยเขากินใบไม้อยู่กินกิ่งไม้ ลิงกินกิ่งไม้ อุ้ยดูตรงนั้นสิตรงนั้นสองตัวคู่กัน ว่าไงลิงอึตรงนี้ก็มีอึแน่ เจออะไร ทุกคนเราเจออะไร ฮะ ลิงอยู่ในอุโมงค์กระจก อุ้ยนี่มันลิงที่กลายเป็นมนุษย์นี่นะลิงชิมแปนซี ลิงบรรพบุรุษของมนุษย์เราลิงกินหิมะครับนั่นไงหิมะอยู่ในปาก ลิงโชว์หิมะ ทุกคนเรากำลังจะเข้าไปสู่ความเวิ้งว้างที่น่ากลัว
เหมือนเป็นหมาป่าที่หลอกหนูน้อยหมวกแดงเลยอะ
หมาป่าหมาป่าใช่วูฟไงวูฟ
ที่หลอกไปอะ ไปหาคุณยายอะ
ใช่ นี่ทุกคนดูป้ายสิ โอ้ ทางเดินยังกลายเป็นวูฟหมาป่าเลยอะ เรากำลังจะเจอตัวจริงกันแล้วนะอ้าว หมาป่าแอบไปไหนหมดเลยไม่เห็นมีเลย สงสัยต้องเข้าไปข้างในอีกชั้นหนึ่ง เอาอีกแล้วเขาให้เราเอาหัวเข้าไปอีกแล้วทุกคนเราต้องเอาหัวเข้าไปให้หมาป่าดูอีกแล้วเหรอ น่ากลัวนี่เขามีป้ายบอกว่าให้เราเอาตาไปดู เอาแล้วไม่กิฟเข้าไปแล้วครับ อุ้ย ไม่กิฟน่ากลัวหรือเปล่า พ่อแบงค์ตามไป เป็นยังไง เฮ้ย
ไม่ใสอ่ะ
เจอตัวอะไรไหมตอนนี้เราเอาหัวขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้แต่ว่าไม่เจอนะ
ไม่เจออะไรเลย
หมาป่าไปไหนหมดแล้วตอนนี้เราขึ้นมาเอาหัวให้หมาป่ามองนะแต่หมาป่าไม่สนใจหัวเราเลยเรายังไม่เจอตัวจริงเลย ตามหาหมาป่าตัวจริงให้เจอครับ นั่นไงเจอแล้ว พ่อแบงค์เจอหมาป่าตัวจริงแล้ว หลับอยู่ขนสีดำน่ากลัวตัวใหญ่มากอ๋อใช่ทุกคนเห็นไหมสีดำๆนอนหลับอยู่ตรงนั้น หมาป่าหลับ บิงบิงบิงเก็บแพนด้าแดงไว้เดี๋ยวโดนหมาป่ากัดฝั่งนี้เป็นกวางเหรอ ฝั่งนี้นะคะเป็นอาหารของหมาป่าก็คือกวางนี่เองฮอกไกโด Deer Museum มาแล้วกวางเดินมาหาพวกเราแล้วทุกคน กวางเรนเดียร์ระวังหมาป่าด้วยนะ อ๋อเก็บใบไม้แห้งกิน ใช่เก็บใบไม้แห้งกิน ตรงนี้มีอะไรครับแม่อุ้ย ตรงนี้ตัวผู้หญิง กวางนะครับที่มีเขาก็คือผู้ชายส่วนตัวเนี้ยกวางไม่มีเขา
ไม่มีเขา
ก็แสดงว่าไม่มีเรานะสิ
มีแล้วแต่ไม่มีเขา
อ๋อถ้ากวางไม่มีเขาคือตัวเมียครับแม่ สถานีต่อไปนะครับน้องไบร์ทนั่นก็คือตัวชะมดอุ้ยไม่ใช่คือหมี นั่นหมีบราวน์หมีบราวน์สีน้ำตาลหมีที่เป็นตุ๊กตากอดนุ่มไง เหมือนตัวที่เราไปเจอที่นู่นไหม โอ้หมีเขามีน้ำตกให้เล่นด้วยอ๋อไม่กิฟปลาแซลมอนอยู่ตรงนี้ไง เขาจำลองให้หมีได้กินปลาแซลมอนด้วยปลาแซลมอนเขาก็จะกระโดดจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูงแล้วหมีเขาก็จะอยู่ตรงนั้นอ่ะคอยจับปลาแซลมอนเดี๋ยวคอยดูนะหมีจะจับปลาแซลมอนหรือเปล่ามาแล้วมาแล้วไม่จับครับเพราะว่าปลาแซลมอนยังไม่มีอุ้ย อุ้ยตัวนี้น่ากอดอ่ะ น่ากอดไหม โอ้โหอยู่ใกล้แบบนี้เลยเหรอ โอ้โหดูหน้าเขาสิเขาสบตาพวกเราด้วยอ่ะ ใช่เหมือนเขาทำหูอุ้ยอุ้ยเขาอยากเอามือแตะบิง อุ้ยดูตัวนี้สิเขาเขินแล้ว ท้องเขาต้องนุ่มเหมือนลักกี้แน่เลยอ่ะต้องแบบเอามือถูท้องเขาอ่ะ นี่คนของเขา โอ้ยเขามีของเล่นด้วยเหรอ อ๋อของเล่นของน้องน้องตัวนี้แสดงว่าน้องตัวนี้ยังเด็กอยู่ไปออกกันครับโซนนี้ก็คือไม่ใช่ชะมดนะครับพ่อแบงค์อ่านผิดมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะ จริงๆแล้วมันคือหมี งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนเราหนาวมากๆฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไว้ด้วยนะบ๊ายบาย